หนึ่งสองเลย สาแนกัน
ครับ
อี พี นี้ครับ อยู่ที่เดิมสนามยิงปืนไซน้อย แล้วก็อยู่กับพี่ศักดิ์นี่พี่ศักดิ์พี่ศักดิ์เรา
ครับผม <laughs> มีเพื่อนมีเพื่อนเห็นคลิปที่แล้วนะครับ เขาอยากรู้ว่า SIG ตัวเนี้ยมันจะทนเหมือนกันไหม
ตัวนี้เป็น
จะทนเหมือนก๊อกไหม
SIG SAUER P สามสองศูนย์ SP SP
ครับ แต่วันนี้เราจะไม่เหมือนรอบที่แล้วนะครับ วันนี้เราจะโหดกว่าเดิม เราจะผูกเชือกแล้วโยนลงบ่อไปเลย แล้วค่อยลากขึ้นมาแล้วค่อยใส่แมกกาซีนแล้วค่อยยิงนะครับ
อ่ะแล้วถ้าเราอ๋อเราใส่แบ็คไปไม่ได้เดี๋ยวดาว่า
ไม่ได้เดี๋ยวดราม่าเดี๋ยวดราม่าครับผม
เดี๋ยวดาว่ามัด
ครับผม อ่ะ
อันนี้เราเหมือนเดิมครับช่างภาพเราเป็นช่างภาพกิติมศักดิ์พี่หนุ่มครับ
มาดูกันครับ ครับผม เรามัดเลยครับ ไม่ต้องสงสารนะครับ
พี่เขาจะไม่ด่าเราแน่ใช่ไหม
ไม่ได้ครับ
ไอคนที่แล้วเจ้าของปืนก๊อกเข้าไปให้ผมจับปืนแล้วนะ
พวกกันพวกกันครับนี่ครับ ห้อยไปเลยครับ
ไม่เราเราปิดสไลด์ไหมอ่ะปิดป่ะหรือไม่ต้องปิด
เราเอาไงดีอะ ปิดก็ได้มั้ง แล้วค่อยโยนตุ้มลงไปแล้วก็
แต่แต่เวลาขึ้นมาเราต้องเห็นก่อนนะว่าไอ้ดินไม่จุกในลำกล้องไม่งั้น
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไอ้ชิบปืน
เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันครับ เราลดสไลด์แล้วปืนเคลียร์นะครับ ปืนปลอดภัยนะครับ ลั่นไกทิ้งครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราผูกเชือกแล้วเราโยนลงบ่อเลยครับ อ่ะ ตามมาดูกันครับ ระยะโยนห้าเมตรนะครับ
อย่างเพี้ยนเลย
หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วครับ โอ้โห ลงบ่อไปแล้ว ลง ลงไปแล้วครับ
จะว่าจะว่าไปดู
เห็นไหมครับ ลงไปแล้วครับเห็นเห็นครับ
จะว่าไปดูใกล้ๆก่อน
อ่า ดู ดูนะครับ ดู ดูแนวเชือกครับ อยู่ในบ่อเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โห
นะครับ คราวนี้ผมจะเดินดึงขึ้นมาแล้วครับ เอาละครับ มาดูนะครับ อันนี้อยู่ในบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมา นะครับ นี่ครับ ปืนอยู่ในบ่อเรียบร้อย เดี๋ยวจุ่มให้ดูสองที จุ่มเรียบร้อยนะครับ ผมจะให้พี่ผมยิงนะครับ ดูนะครับ ปืนวิธีการนี้อันนี้ปืนปลอดภัยครับ ค้างสไลด์ครับ แต่ห้อย เอาพี่ครับ
มาครับ
รับเลยครับ
มา มีอาการนิดหน่อย มีอาการนิดหน่อย
แต่มันเป็นนัดสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับใช่แล้วสุดท้าย
มันอาจจะหนาวครับ ปืนมันอาจจะหนาวเพราะมันอยู่ในน้ำนานไปหน่อย นะครับ ครับผมตอนนี้เรายิงเสร็จเราทดลองเสร็จเราไม่เคยใจร้ายกับปืนครับเราก็มาดูนะครับ
ทำไง นี่อันนี้ล้างมาถูกต้อง
ถูกต้องครับแล้วถอด
อันนี้อันนี้ถอดทุกชิ้นครับ
ใช่ครับ ทุกชิ้นเลยครับ
นี่มี
เต็มระบบครับ เต็มระบบ
นี่พี่หนุ่ม ทำไมต้องปิดแมสวะ นี่ครับ
โอเคครับ
เพื่อนพี่เพื่อนเพื่อนพี่ศักดิ์สบายใจได้นะครับ
ได้ได้สบายใจได้ครับ แน่นอนครับ